หลังจากผ่านมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วที่รถรุ่นพี่อย่าง Lamborghini Huracan ผงาดในฐานะรถสปอร์ตเครื่อง วี สิบ หายใจเอง วันนี้ Lamborghini ได้ส่งกระทิงดุน้องใหม่บินตรงจากอิตาลีมาสู่เมืองไทยแล้ว นั่นก็คือ Temerario นี่เอง ซึ่งเจ้า Temerario คันนี้เปิดตัวครั้งแรกของโลกในงาน Monterey Car Week เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา Lamborghini Temerario เป็นรถซุปเปอร์คาร์ Plug-in Hybrid นับเป็นรุ่นที่ สอง ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง หรือ High Performance Electrified Vehicle หรือ เอช พี อี วี ที่เกิดมาเพื่อตั้งเป้าให้เหนือกว่ารุ่นก่อนๆในอดีต ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพที่สูงขึ้น และมลพิษที่น้อยลง มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด แบบ Hot V เก้าสิบ องศา ขนาด สี่ ลิตร ระบบอัดอากาศเทอร์โบคู่ แปดร้อย แรงม้า ผสานเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รวมทั้งหมดเป็น เก้าร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เค้นรอบเครื่องแตะ redline ได้ถึง หมื่น รอบต่อนาที ระบบเกียร์ให้มาเป็นแบบออโต้คลัตช์คู่ แปด สปีด ที่หยิบมาจาก Revuelto โดยที่เจ้า Lamborghini Temerario สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา สองจุดเจ็ด วินาที พร้อมความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลดเสียงให้เงียบไม่รบกวนคนอื่นในเขตชุมชนได้สบายๆ มีโหมดการขับขี่ให้ สิบสาม รูปแบบ สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบ Dynamic ผ่านทางระบบ Anima หรือ Adaptive Network Intelligence Management ได้ ห้า โหมดหลัก ได้แก่ Città Strada Sport Corsa และ Corsa Plus แต่ละโหมดจะปรับการส่งกำลัง ระบบช่วงล่าง Aerodynamic และประสิทธิภาพของระบบไฮบริดให้เหมาะสมกับทุกสภาพการขับขี่ ตั้งแต่ในเมืองยันสนามแข่ง มีโหมดการจัดการพลังงานไฮบริดอีก สาม โหมด ได้แก่ Recharge Hybrid และ Performance ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ไฟและการชาร์จไฟจากแรงเบรก เสริมด้วยโหมดใหม่ล่าสุดอย่าง Drift Mode ที่สามารถควบคุมและปรับแรงบิดได้ สาม ระดับ ช่วยให้ drift ได้สนุกและแม่นยำ ยางของ Lamborghini Temerario ให้มาเป็น Bridgestone Potenza Sport และ Potenza Race ส่วนในเรื่องของการออกแบบภายใน Lamborghini Temerario มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับ Revuelto ค่อนข้างมาก และจะมีความสะดวกสบายมากกว่ารุ่นพี่ๆ พื้นที่เหนือศีรษะที่สูงขึ้น ตอบโจทย์นักแข่งตัวใหญ่ๆ ที่ต้องสวมหมวกกันน็อกในสนาม เบาะปรับไฟฟ้าได้ สิบแปด ทิศทาง มีระบบให้ความอบอุ่นและระบายความร้อน และแผงคอนโซลดูล้ำสมัยด้วยจอแสดงผล สาม หน้าจอ ทั้งแดชบอร์ดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปดจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารขนาด เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ที่แสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบ Infotainment และฟังก์ชันเสริมประสบการณ์ร่วมขับเสมือนเป็นผู้ช่วยนักบิน สามารถเข้าถึงกล้องติดรถ อินเทอร์เฟซตามโหมดการขับขี่ และฟังก์ชัน Telemetry สอง จุดศูนย์ พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมโหมดการขับ ฟังก์ชันยกตัวรถ ปุ่ม Race Start ไฟเลี้ยว และ Launch Control Lamborghini Temerario เปิดตัวสีพิเศษมาให้ สอง สี ได้แก่สีฟ้า Blu Marinus และสีเขียว Verde Mercurius และสามารถปรับแต่งได้ตามใจเรา ผ่านแอป Personum ที่ให้สีตัวถังกว่า สี่ร้อย เฉด ลวดลายพิเศษ ล้อแม็กรุ่นใหม่ สาม ดีไซน์ ออปชั่นคาร์บอนไฟเบอร์ ตกแต่งภายนอกและภายใน ก่อนจบคลิปนี้เราก็ขอแทรกข่าวสารเพิ่มเติมครับสำหรับรถคันนี้ ว่าทาง Lamborghini จะมีการพัฒนาโมเดลรถแข่งของ Temerario ไปแข่งขันในรุ่น จี ที สาม ในปีหน้า ปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมีการตัดเอามอเตอร์ไฟฟ้าออกตามกติกาที่กำหนดไว้ และอีกรายการหนึ่งที่จะลงสังเวียนด้วยนั่นก็คือรายการ Super Trofeo ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่เองครับ แฟนๆกระทิงดุเตรียมรอเชียร์ได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ